สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทนงรีพอร์ตนะครับเจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ถ้าเหรียญมีอยู่2ด้านผมขอนำเสนอด้านที่มันคว่ำอยู่ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องสงครามทางด้านการเงินครับดูเหมือนว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับขณะนี้กำลังรบกันชิงดีชิงเด่นกันทางเรื่องสงครามทางด้านการเงินค่อนข้างที่จะร้อนระอุนะครับในเวทีการเงินของโลกนะครับขณะนี้เงินสกุลหลักของโลกที่เรารู้จักกันอยู่ก็มีดอลลาร์ใช่ไหมครับมีปอนด์มี ยูโรมีเงินหยวนแล้วก็มีเงินรูเปิลขณะนี้กลุ่มประเทศนี้กำลังตั้งวงกันอยู่นะครับเพื่อจะเผชิญหน้ากันอยู่ใครดีใครอยู่นะครับโดยขณะนี้เยอรมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเป็นผู้นำในทางด้านสหภาพยุโรปแต่จุดอ่อนของเยอรมันก็คือว่าเยอรมันเป็นส่วนหนึ่งของเขตยูโรโซน ทิ้งเงินมาร์คของตัวเองหันมาใช้เงินยูโรร่วมกับประเทศอื่นๆในเขตยูโรโซนซึ่งมีอยู่17ประเทศด้วยกันทำให้เยอรมันขยับตัวเองไม่ค่อยจะออกนะครับเพราะฉะนั้นเองเยอรมันจะต้องเจอภาระในการกอบกู้หรือว่าโอบอุ้มประเทศในเขตยูโรโซนอื่นซึ่งขณะนี้มีปัญหาทางด้านการเงินเยอะและเยอรมันถึงแม้ว่าจะกระเป๋าหนักแต่ก็จะช่วยกลุ่มประเทศอื่นๆต่อไปไม่ไหวขณะนี้เยอรมันมีทีท่าที่ลังเลใจนะครับไม่ต้องการไม่อยากที่จะควักกระเป๋าช่วยเหลือประเทศที่อ่อนแอในทางด้านสหภาพยุโรปอีกต่อไปเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปมีหนี้มากเกินไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งในระบบสถาบันการเงินก็มีปัญหาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินถึง 1.7 ล้านล้านนะครับเหรียญนะครับในการที่จะต้องเพิ่มทุนในโอกาสต่อไป ทั้งรัสเซียทั้งจีนทั้งอินเดียและประเทศบริกส์ต่างๆทั้งหลายซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษขณะนี้กำลังผงาดขึ้นมาต้องการที่จะชูธงรบนะครับชูค่าเงินสกุลของตัวเองนะครับเพื่อจะบดบังรัศมีของค่าเงินดอลลาร์ซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเป็นเสาหลักที่ดูแลระบบการเงินโลกอยู่ อำนาจของอังกฤษ อำนาจของสหรัฐอเมริกา เห็นได้ว่าอยู่ได้ด้วยกับที่ค่าเงินดอลลาร์ยังคงจะต้องเป็นเงินสกุลหลักของโลกต่อไปถ้าหากว่าดอลลาร์มีปัญหาก็จะมีผลกระทบต่อเงินยูโรมีผลกระทบต่อเงินปอนด์รวมทั้งมีผลกระทบต่อค่าเงินเยนด้วยเนื่องจากว่าธนาคารกลาง ของ4ประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็น US Federal Reserve ไม่ว่าจะเป็น Bank of England ไม่ว่าจะเป็น Bank of Japan รวมทั้ง European Central Bank ต่างก็มีการดำเนินนโยบายทางด้านการเงิน ไปในทิศทางที่ประสานกันค่าเงิน ประสานกันเนื่องจากว่ามีระบบการเงินที่เชื่อมโยงกันอย่างสนิทเพราะว่าแบงก์ตัวต่างๆทั้งหลายที่เป็นตัวเล่นหลักในระบบการเงินโลกก็เจ้าของร่วมเดียวกันเพราะฉะนั้นเอง ทางฝ่าย มหาอำนาจทางด้านโลกซีกนี้นำโดยสหรัฐอเมริกาอังกฤษถึงจะต้องกอดระบบนี้ไว้ให้นานเท่าที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วก็กันรัสเซียแล้วก็จีนไม่สามารถที่จะสร้างระบบการเงินใหม่ขึ้นมาแข่งเพราะเราก็ทราบดีนะครับว่ากลุ่ม BRICS ขณะนี้ต้องการสร้างระบบการเงินขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะล้มระบบดอลลาร์ ขณะนี้นะครับความพยายามในการปกป้องค่าเงินสงครามค่าเงินที่ปกป้องกันอยู่มันทะลักออกไปกลายเป็นวิกฤตการณ์ทางด้านการเมืองเหมือนกับว่าเป็นการสร้างสถานการณ์นะครับให้เราเฉยๆนะครับมองสถานการณ์ออกไปแต่เบื้องลึกแล้วความขัดแย้งทั้งหมดอยู่ที่เรื่องความพยายามที่จะต้องรักษาเงินดอลลาร์ในการที่เป็นเงินสกุลหลักของโลกขณะนี้วิกฤตของโลก บอกได้ว่าแบ่งได้ออกเป็น3จุดอยู่ hotspot นะครับ hot มากๆก็คือที่ยูเครนวิกฤตการณ์ของยูเครนที่ผ่านมาทำให้เกิดมีการ sanction กันระหว่างโลกตะวันตกกับประเทศรัสเซียทั้งสหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาจับมือร่วมมือกัน sanction รัสเซียโดยกล่าวหาว่ารัสเซียส่งกองกำลังทหารแอบแฝงเข้าไปช่วยกลุ่มกบฏแยกดินแดนรบกับรัฐบาลยูเครนทำให้ทั้งอเมริกากับสหภาพยุโรปขณะนี้ดำเนินมาตรการ sanction รัสเซียอยู่และต่อไปยูเครนจะเป็นสมรภูมิของการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทหารของเนโตของฝ่ายตะวันตกกับทหารของรัสเซียหรือเปล่านะครับซึ่งก็เป็นคำถามในฤดูหนาวนี้เราก็จะได้เห็นกันว่าจะเกิดสิ่งนั้นหรือเปล่า จุด hotspot ที่2นะครับที่เกิดวิกฤตของโลกก็คือกลุ่มปรากฏการณ์ของกลุ่มที่เรียกชื่อว่า ISIS Islamic State of Iraq and Syria ขณะนี้ตัวย่อลงมาเรียกว่า IS นะครับก็คือ Islamic State ซึ่งขณะนี้ปฏิบัติการหลักๆอยู่ในอิรักแล้วก็ซีเรียนะครับกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายนี้มีการฆ่าสังหารประชาชนนะครับมีการตัดคอผู้สื่อข่าวของสหรัฐอเมริกาไปแล้ว2รายได้จับ เชลยชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งและก็บอกขู่ว่าจะพร้อมที่จะตัดคออีกคนหนึ่งทำให้มีอาการตื่นตระหนกกันในระหว่างผู้นำของโลกตะวันตกว่ากลุ่มไอซิส จะกลายเป็นกลุ่มที่ก่อความไร้เสถียรภาพในตะวันออกกลางเพราะกลุ่มนี้ต้องการที่จะรวบรวมเอาดินแดนของทั้งอิรักแล้วก็ซีเรียมารวมกันเพื่อที่จะสร้างรัฐขึ้นมาใหม่นะครับเรียกว่า Islamic State นะครับ จุดที่ 3 ที่มีการปะทะกันนะครับเป็นจุดเปราะบางอ่อนไหวของวิกฤตการณ์ของโลกณขณะนี้ก็คือที่กาซาเพราะว่าอิสราเอลได้ส่งกองกำลังทหารเข้าไปบุกกาซาในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าขณะนี้ก็ยังกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการพักรบนะครับมีการเจรจาหยุดยิงกันแต่ว่าสงครามก็คุกรุ่นอยู่นะครับไม่มีใครไว้ใจแล้วก็ทางอิสราเอลมีการผนวกเอาดินแดนของชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในเวสต์แบงค์นะครับเวสต์แบงค์อยู่อีกที่หนึ่งนะครับกาซาก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นของชาวปาเลสไตน์เหมือนกันผนวกกันไปได้ข่าวว่าเป็นหลายพันเอเคอร์เข้าไปทำให้เกิดวิกฤตขึ้นมาโลกเราก็เลยค่อนข้างที่จะร้อนเป็นไฟนะครับค่อนข้างจะตรึงเครียดณขณะนี้นะครับ หันมาทางด้านยุโรปอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นว่าขณะนี้เยอรมันเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายทางด้านการเงินหลักๆของฝ่าย European Central Bank หรือว่าธนาคารกลางของยุโรปนะครับซึ่งกลุ่มฝรั่งเศสหรือว่ากลุ่มประเทศอิตาลีเนี่ยคุมอยู่นะฮะ ล่าสุดมาเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศเยอรมันก็คือวูฟกังชอเบิลก็บอกว่า Free Money Party หรือว่าแหมปาร์ตี้เงินฟรีๆเนี่ยของยุโรปจบสิ้นลงไปแล้วอย่าไปคาดหวังเลยจะได้เงินฟรีๆอย่าไปคาดหวังว่าดอกเบี้ยศูนย์จะอยู่นานต่อไปถึงเวลาแล้วที่ยุโรปจะต้อง พัฒนาตัวเองขึ้นมาใหม่ปฏิรูปโครงสร้างทำตัวเองให้เข้มแข็งให้มีความสามารถในการแข่งขันเป็นการอยู่รอดไม่ใช่ว่ารอแบมือเพื่อจะรับเงินถูกๆครับสำหรับวันนี้รายการทนงรีพอร์ตเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางช่อง Now 26 ครับ